สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ยังคงพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยจอมโหดเราเหมือนเดิมครับกับงานชักร่องข้างล่างเป็นดินสมองกันต่อ เมื่อวานนี้ได้ไปกี่ร่องเนี่ย3 ร่อง วันนี้มาต่ออีกครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดู เจ้าส้มเช้ง มาดูสภาพชักร่องก่อน โอ้ เห็นเมื่อวานเห็นไหมล่ะน้ำซึมออกมา เต็มเลย นี่ น้ำซึมลงมาฮะ ข้างใต้มันเป็นดินสมองนะ ดีที่ว่า หน้าดินมันหนา มันก็เลยทำให้เจ้าส้มเช้งยืนทำงานได้ครับ ไม่ติดลมไม่จมครับ ทางนู้นจะตื้นทางนี้จะลึกหน่อยฮะเพราะว่าต้องการอยากให้น้ำมันไหลมาทางนี้ครับน้ำโดยมากจะซึมมาทางด้านบนนะฮะ ให้ไหลลงมาอยู่ด้านล่างฮะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยฮะ เสร็จไหม น่าจะเสร็จนะ น่าจะเหลืออีกประมาณสัก2 ร่องนี่แหละ ก็น่าจะเสร็จอยู่ครับงานชักร่องฮะ นี่ฮะ หัวหน้าจร๊ยจะชักให้ด้านนี้มันต่ำลงครับเพื่อให้น้ำมัน มาอยู่ฝั่งด้านนี้เยอะๆ พอชักเสร็จแล้วก็ มีพื้นที่ ในการปลูกพวกพืชผัก ผลไม้อะไรได้เยอะเลยฮะ ดึงแล้วต้องแต่ง slope ด้วยนะ แต่งแบบหยาบๆครับ ทีแรกก็จะชักร่องก่อนครับนี่ชักมา สไตล์แบบนี้ก่อน ผ่านไปแค่คืนเดียวเองฮะดูน้ำเลย นี่ชักร่องมาก่อนครับแล้วค่อยมาแต่ง slope ทีหลัง แต่งแบบหยาบๆครับ หัวหน้าจร๊ยบอกว่าไม่เอาแบบเรียบไม่เอาแบบรีดครับเพราะว่า อย่างเงี้ยมันจะอยู่กว่าครับ ถ้าทางแบบรีบเรียบเลยอะรีดเนี่ยใช้รีดเอาอะ มันจะพังง่ายฮะ เอาแบบนี้เลยว่างั้น อันนี้ก็ได้ความรู้กันไป ตามที่หัวหน้าจร๊ยเขาว่านะครับ ไม่ต้องรีดนะไม่ต้องให้มันเรียบนะ วันนี้ เจ้าส้มเช้งไม่หิวจาระบีนะฮะหายแล้ว เมื่อวานนี้อีดอาดอีดอาดเลย หัวหน้าจร๊ยบอกว่าผมอัดแล้วนะไม่ใช่ว่าผมไม่อัดนะ แต่เนื่องจากว่าจระบีมันไม่เข้าไปหรือไงแหละ มันก็เลย ทำให้ดังฮะ แต่วันนี้หายดังแล้วนะไม่มีแล้วนะ ออดแอดออดแอดน่ะ ไม่มีนะฮะเงียบเลย งานชักร่องที่เหลือนี่ด้านบนนี่ก็ จะง่ายกว่าด้านล่างนะ เมื่อวานนี่ด้านล่างนี่ จะนวบนาบนวบนาบหน่อยเวลายืน เนื่องจากว่าทางด้านบนนี่มันจะเนินกว่าทางด้านข้างล่างข้างล่างจะต่ำมันก็เลยให้ยืนทำงาน ยากหน่อย มันถึงได้ช้า วันนี้จริงๆก็น่าจะครึ่งวันก็น่าจะเสร็จนะ ที่นี่ฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่า ปีใหม่นี่ จะหยุดวันที่เท่าไหร่ สำหรับหัวหน้าโจยนะ แต่ของบุญรอดนี่ หยุด วันที่30ครับ วันนี้กับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งทำงาน แต่เท่าที่ผมคุยกับหัวหน้าโจยแกบอกว่า โดยมากนะผมจะหยุดวันที่31แค่วันเดียวแค่นั้นแหละผมขอแค่วันเดียววันที่31ว่าอย่างนั้น อ่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า หัวหน้าโจยจะไปทำงานที่ไหนต่อแต่ผมเนี่ยจะหยุด วันที่30ครับพรุ่งนี้ทำงานอีกวันหนึ่ง ปีใหม่นี่ก็ จะไปต่างจังหวัด ต้องเผชิญกับรถติดอีกแล้ว เป็นธรรมดาครับของเทศกาลฮะ รถก็เริ่มมาแล้วนะ เท่าที่ผมขี่บนถนนเส้นหลักนี่แถวบ้านผมนี่ รถเริ่มทยอยมากันแล้วนะ แต่ก็ยังพอได้อยู่ยังไม่แน่นเท่าไหร่ รถบริษัทนี่มีไม่รู้กี่คัน ขับอยู่คนเดียวนี่แหละ <laughs> หมุนหน้าหมุนหลังเลย แต่มีงานทุกวันนะ ไม่เจ้าปีศาจก็ส้มเช้ง ตอนนี้เจ้าโกโมสุ PC 200 รุ่น 3 นี่อดใจรอกัน สักหน่อยฮะ จะได้เห็น รูปโฉมใหม่ฮะ ผมคิดว่าปีหน้าน่าจะเสร็จ ตอนนี้กำลังพ่นสีอยู่ เก็บรายละเอียดอีก ปีนี้ไม่เสร็จหรอกปีหน้าแหละ ถึงได้เห็น เจ้าคุณปู่ของหัวหน้าโจ้ยครับ จอดอยู่บริษัทนะ ผมเห็นช่างนะ เปลี่ยนหัวใหม่ จากรุ่น3เป็นรุ่น5รุ่น6อ่ะ รุ่น5นะ ผมมองดูน่าจะเป็นรุ่น5 จาก control ชกมวยยาวๆมาเปลี่ยนเป็น control สั้น สีนี่โอ้โห เหลืองอ๋อยเลยเหลืองดอกคูณเลยฮะเดี๋ยวคอยดูเจ้าคุณปู่หน้าโจยนะ ผมถามเถ้าแก่ว่าทำซ่อมทำไว้ขายเลย ไม่ฮะทำไว้ใช้นี่แหละไม่ขายแล้วว่างั้น เจ้าคุณปู่ไม่ขายแล้ว คุยไปคุยมาลืมเลย อยู่ใกล้ไม่ได้คนคนนี้ อย่าเผื่ออะไรมันฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย หลบไม่ทันต้องขยับห่างให้พ้นรัศมีบุ้งกีฮะ คนเขาชอบแกล้งชอบแย่ฮะ รักหลอกเขาจึงหยอกเล่นครับหัวหน้าโจย ถ้าไม่สนิทไม่นั้นแกไม่ค่อยแย่นะแต่โดยมากนะชอบแกล้งเขาไปทั่วแหละหัวหน้าโจยนะ ชอบแกล้งชอบเล่นอะไรโหดๆให้ดู แต่วิธีการแย่การแกล้งแกนี่แกก็ดูเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะแกล้งไป เรื่อยเปื่อยดูหน้างานดูสถานการณ์ด้วยฮะ อันไหนมันอันตรายมากๆแกก็ไม่เอาเหมือนกัน แถวบ้านผมนี่ รถแม็คโครบางบริษัทนี่เริ่มจอดกันแล้วนะ เริ่มจอดกันแล้วครับ แต่บางเจ้าก็ยังทำงานอยู่บางเจ้าก็เริ่มจอดกันแล้ว เจ้าไหนที่ว่า วิ่งดินบนถนนเส้นหลักหรือเส้นเมนเนี่ย จะเริ่มจอดกันแล้ว พวกที่วิ่งได้นี่ก็คือประมาณประเภทที่ว่างานปากบ่อ หรือว่าเส้นถนนรอง เส้นถนนที่ไม่มีใครสัญจรน่ะ อย่างนั้นแหละยังทำงานกันอยู่พวกทำงาน ถนนเส้นหลักนี่เส้นเมนนี่จะเริ่มทยอยจอดกันแล้วครับปีใหม่ นะ ถ้ามองด้านนี้จะรู้เลยว่า ยิ่งชักล่องขยับขึ้นมา ก็ยิ่งอยู่บนที่สูงขึ้นยิ่งทำงานได้สะดวกคล่องขึ้น ไม่เหมือนเมื่อวานครับ อยู่ที่ต่ำ และข้างล่างเป็นดินสมองเสี่ยงจมครับ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีฮะวันนี้อาจจะไม่มีอะไร อาจจะสบายๆครับนี่อยู่บนที่เนินสูงๆแบบนี้ ไม่มีอะไรให้เสียวแล้ว แป๊บเดียวใช่ไหม ผมถ่ายยังไม่ถึงประมาณ 10 นาทีนี่ ปรับพื้นดึง slope จะเสร็จแล้วครับร่องหนึ่งแถบหนึ่งครับ ดึงแถบหนึ่งแล้วก็ปัดด้านบนครับ จะเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ยังคงพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยอยู่ครับทำงานชั่วโมงอยู่ตะเวนล่างานชั่วโมงอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ